อุ้ย อ้าวตัวใหญ่ด้วย นี่ครับตัวใหญ่ เฮ้ยตัวโต รุ่นใหญ่เลย สวัสดียามเช้าครับผมก็เช้าวันนี้เรามายามกับดักหนูกันนะครับอ่ะกับดักหนูก็มีทั้งหัวเชื้อและ ข้าวโพดเปล่าๆนะครับวันนี้เราทดลองกันดูว่าหลังไหนจะเข้าดีกว่ากันนะครับไป ไปชมกันเลยครับ จะเข้าไหมนอจะเข้าไหมนอ เฮ้ย หลังนี้กับดักลั่นอยู่ อุ้ยติดอยู่ครับติดอยู่ แต่เป็นอุ้ย หนูเล็ก ติดแล้วก็หายไปเลย นี่ โดนกินครับ โดนกินนะครับ เหลือแค่หัวครับ อะไรจะปานนี้ครับผม โดนกินเหลือแค่หัวนะครับนี่ครับ โอ้ยแย่แย่แย่ แย่มาก <coughs> ส่วนหลังที่เราใช้ นี่ไม่กินเลย หลังที่เราใช้ <coughs> ฉีดนะครับ ไม่กินเลยยังอยู่เหมือนเดิม คือว่าอ่ะข้าวโพดหนึ่งแต้มมา เช้าวันนี้ ไป <coughs> หลังนี้ก็ข้าวโพด <coughs> มีรอยกินนะครับ แต่ไม่ลั่นมันน่าจะ กระเดื่องน่าจะแข็งไปหรือว่าเป็นสนิมไม่รู้ต้องกลับไปแต่งใหม่ แข็งจริงๆครับยังไม่ลั่นเลย ไป สามหลังผ่านไป ข้าวโพดนำแล้วครับผมหนึ่งแต้ม ไปดูหลังที่ฉีด หัวเชื้อนะครับ อุ้ย ผู้ชมหัวเชื้อหนึ่งแต้ม เอ้ยเท่ากันแล้ว นี่ครับ หัวเชื้อเอ้ย ได้ผลได้ผล หัวเชื้อกับแกนข้าวโพดเปล่าๆนะครับ ยังได้ผลอยู่ นี่ไง ตัวใหญ่ด้วย ฮ่า แสดงว่าคืออยู่ครับ หัวเชื้อนะครับหัวเชื้อกับแกนเปล่า ได้ผล เฮ้ยได้ผลอยู่ครับ โอ้ยได้ผลอยู่ นี่หนึ่งเท่าเลยเช้าวันนี้ โอเคไปไปชมหลังต่อไปหลังต่อไปนี่ เราจะใช้ข้าวโพดหมดเลยนะครับ ไม่ได้ฉีดน้ำยาแล้วเพราะว่าเราทดลองแค่สองหลังพอก็คือกินนะครับ ฉีดน้ำยาก็คือกินเหมือนกันข้าวเหมือนกันครับ ถือว่าโอเค สำเร็จ ไปไปชมหลังต่อไปกัน อุ้ย ยังไม่ตายเลยนะอู้ อู้ อุ้ย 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 ตัวโตตัวโต อุ้ย อ้าวตัวตัวใหญ่ด้วย นี่ครับตัวใหญ่ เฮ้ยตัวโต รุ่นใหญ่เลย เฮ้ยหมานไว้เช้านี้ อุ้ยตัวโตด้วย อุ้ยหนูยักษ์หนูยักษ์ ตัวนี้ตัวใหญ่เลย ใหญ่มากท่านผู้ชม หนูใหญ่ในตัวนี้ โอเค ได้มาแล้วครับ ตัวใหญ่มากตัวนี้ หนูยักษ์หนูยักษ์ ไป ชมหลังต่อไปกัน อุ้ยหลังนี้ลั่นละ ลั่นแล้ว เรียบร้อยครับผม เรียบร้อยเรียบร้อยมดขึ้นเลย มดกัดเลยครับผมนี่วันนี้หมานครับ ไม้ใหม่ไม้ใหม่ ใช้ได้ครับผม สี่แต้มครับ โอ้ยยังอีกเยอะเลย สี่แต้มสี่แต้ม ฮ่าฮ่า ยังอยู่ ยังอยู่เหมือนเดิม โอ้ย ฮะ <laughs> นี่เขามานวดข้าวแล้วเนี่ย ดักหนู โอ้ยแถวนี้ไม่มีหนูเลย เอาหนังไว้เหรอ ให้ลูกค้ามาสั่งหนูแล้วครับกลางทุ่งนา เอาหนังไว้หรอปะต้น เอาหนังไว้เหรอ บึ้งขึ้นไปเอาเด้อ โอเค เด็กบ้านบนเด็กบ้านบน นี่เขานวดข้าวกันเลยเซลเต็มหมดเลย ฮ่าฮ่า ได้ สี่ ห้าตัวนะครับ สี่ตัว ตัวนี้ตัวโตหน่อย ตัวใหญ่จริงครับตัวนี้ ดูดู ตัวใหญ่จริงๆ ก็สำหรับหัวเชื้อกับข้าวโพดก็หัวเชื้อก็กินเหมือนกันนะครับข้าวอยู่ ก็ ลั่นเลยเชื้อนี่ แต่จะตัวนี้นะครับ ลั่นอยู่ ข้าวดีด้วย เจอกันคลิปต่อไปครับผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ